ถึงแล้วครับเรามองเห็นจุดชมวิวแล้วอันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะที่ผมเคยขึ้นมานะครับ โอ้ สันติ นี่ชัดเจน ไปเลยพุ่งเลย โอ้โห ฮ่าฮ่า ชีวิตของเรื่องคือเราจะขึ้นไปที่ภูแผงม้าตรงนู้นนะครับเพื่อไปชมวิวเพราะตรงนี้มันไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ลมมันตีกลายเป็นหมอกขาว นี่มาถึงตรงป้อมแล้วทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับคือเราต้องชำระค่าบริการด้วยสวัสดีครับ ผมจะไปแค่นี้เองฮะไออะไรนะภูแผงม้าค่ารถเท่าไหร่ครับ
ค่ารถ30 บาท
เป็นเท่าไหร่ครับสองคน
110 บาท
110 บาท คือที่จริงเราจอดรถไว้ที่นี่ก็ได้ที่ป้อมนะครับ แต่ว่าถามมาเขาบอกว่าค่ารถแค่30 บาทก็ไม่เป็นไร200 เมตรไปกลับมาก็400อยู่นะครับถ้าเดิน ขับรถมาไม่ได้ไกลเลยฮะ ถึงแล้วทางขึ้นภูแผงม้า ไม่น่าจะมีคนนะครับ แล้วก็จอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไป
โอ้เดี๋ยวกล่องมาให้ ผมมานำบ่
เอามาอยู่หลังรถ โอเค คือเราจอดรถไว้ข้างล่างนะครับตรงข้างทางแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าเดินต่ออีกประมาณ300 เมตรนะครับ ที่จริงรถขึ้นมาได้นะครับรถขึ้นมาได้แต่ต้องเป็น 4 wheel เป็นดินเป็นเลนนะครับต้อง 4 wheel เท่านั้น เนี่ยครับมีรอยรถขึ้นมาแต่รถเก๋งไม่สามารถขึ้นได้นะครับผมว่าด้านบนไม่น่าจะมีคนเพราะเมื่อกี้ตรงลานจอดรถไม่มีรถสักคันเลยมองขึ้นมาจากผาหัวสิงนะครับซึ่งมันสามารถมองเห็นกันได้นะครับผาหัวสิงกับภูแผงม้านะครับเมื่อกี้ไม่มีคนสักคน ผมลืมเอากล้องมาด้วยครับ กล้องวิดีโออยู่ในรถ ว้าว <laughs> ไม่เอาคือผมลืมเอากล้องวิดีโอมาด้วยครับเอาติดมาแค่ GoPro ไม่เป็นไรก็ดูเอากล้อง GoPro ได้เนาะ เราพักที่ผาหัวสิงไงฮะทีนี้ผาหัวสิงมันมีลมแล้วหมอกมันตีหมอกพังหมดนะครับเราเลยจะเป็นต้องขยับขึ้นมาที่ภูแผงม้าซึ่งเป็นจุดที่เพิ่มความสูงขึ้นมาอีกเพื่อจะได้มองเห็นทะเลหมอกได้อย่างชัดเจน เหนื่อยอยู่นะครับ คือมันจะเป็นทางลาดขึ้นเรื่อยๆ ทางเดินง่ายๆครับมันไม่ได้ทางชันมากนะครับ มันเป็นทางรถวิ่งนะครับแต่ว่าเป็นทางรถโฟร์วิว ถึงแล้วครับเรามองเห็นจุดชมวิวแล้วไม่มีคนเลยครับเงียบกริบนะครับแต่ว่าดูรอยเนี่ยเหมือนมีรถเพิ่งเข้ามาแล้วก็เพิ่งออกไป นะครับรอยใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวไปดูวิวกันว่ามันจะสวยขนาดไหนมองลงไปนะครับเราจะเห็นหมดเลยมองลงไปจะเห็นผาหัวสิงนะครับถ้าเราอยู่ผาหัวสิงเรามองขึ้นมาเราก็จะเห็นจุดชมวิวของภูแผงม้าตรงนี้อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะที่ผมเคยขึ้นมานะครับมาทีไรก็นั่งได้แต่นั่งมอง จากผาหัวสิงนะครับ ว้าว โอ้สติ นี่ชัดเจน เนี่ยฮะถ้าผาหัวสิงใครวิว ไม่ดีวิวเสียนะครับสามารถเปลี่ยนเป้าหมายมาที่นี่ได้นะครับผมก็ทิ้งแคมป์ไว้ที่นู่นนะฮะตั้งแคมป์ไว้ที่ผาหัวสิงแคมป์อยู่ที่นู่นอยู่ยังไม่ได้เก็บ นะครับแค่ขับรถขึ้นมาชมวิวที่นี่นี่ โอ้ ยอด เห็นไหม นั่นคือผาหัวสิงนะครับ เราอยู่ที่นั่นแล้วดูหมอกฮะ มันเป็นหลักการของแอโรไดนามิกนะครับลมมันมาปะทะฝั่งนี้ของผาหัวสิง แล้วมันก็ม้วนไปดึงหมอกมา ทำให้หมอกมันฟุ้งนะครับเห็นไหม ทำให้ผมไม่เห็นวิวเลยเหมือนเป็นม่านหมอกอะมาบังวิวของเราไว้ทำให้พวกผมไม่เห็นหมอกโทษทีครับพูดรัวๆนิดนึงเพราะว่าเหนื่อย300 เมตรนี่ก็เหนื่อยอยู่นะครับ เนี่ย คือตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยก็คือ หมอกมันจะฟุ้งนะครับฝั่งโน้นก็เป็นนะครับ ผมว่าแถวบ้านไร่ผาก็น่าจะเป็นนะ ตรงนี้สวยครับมองเห็นหมดเลย โอเคก็ลักษณะนี้ จุดชมวิว ไม่มีใครครับมีแค่เรานะครับ ฝั่งนี้ก็ เราดูฝั่งนี้ เนี่ยแล้วดูเมฆมันไหลมาครับ สามารถมองเห็นวัด ผาซ่อนแก้วด้วยนะครับพูน ขาวๆวัดผาซ่อนแก้วอยู่นู้น โอเคครับเรียบร้อยนะผมพามาดูภูแผงม้านะครับ ก็ดีกว่าผาหัวสิงนะครับก็คือเห็นวิวอยู่นิดนึงนะครับจริงก็วันนี้ก็วิวถ้าไม่มีม่านหมอกมาบังนะซึ่งมันก็เกิดจากลมนี่แหละลมมันแรงเกินไปนะครับวันนี้ก็ทำให้ไม่เห็น ทะเลหมอกโดยชัดเจนแม้ว่าเราจะขึ้นมาถึง ภูแผงม้าก็เห็นแค่แวบๆนิดเดียวนะครับตอนนี้เรากำลังเดินลงนะครับไปที่รถใครมาก็มาได้ครับถ้าใครจะมานะครับถ้าเป็นโฟร์วิวก็ขับขึ้นไปได้เลยมีที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจอดได้นะครับแต่ว่ารถเก๋งไม่แนะนำนะฮะก็เก๋งขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย เป็นหลุมเป็นเลนนะครับ ขึ้นไม่ได้ อันนี้แกขึ้นไปแล้วต้องถอย เอาใหม่ นะเมื่อกี้แกขึ้นไปแล้วมันขึ้นไม่ได้นะครับมันลื่นเห็นไหมขนาดโฟร์วิวยังลำบากเลยฮะเห็นไหม <laughs>
รับครับเกิดพี่รอดก็รอด
โอ้โห
พี่
อ๋อนั่นไม่ใช่โฟร์วิวอันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังเหรอ มันลื่นเหรอครับ พี่ขับสองหรือขับสี่เนี่ย เอาขับสอง
สติ๊กเกอร์เฉยๆ
ต้องดูลายไหมผมว่าต้องดูลายนะ
ต้องส่งด้วย
เดี๋ยว
ขึ้นไปอีกมันเละกว่านี้
ไม่มีแค่ตรงนี้ครับ ครับเอาตรงนี้ผ่านก็คือผ่านเลยเดี๋ยวมันเกี่ยวเลย ไปเลยพุ่งเลย โอ้โห ฮ่า
ต้องส่งตรงนี้
ใช่พี่ต้องส่งนะผมว่า
ต้องส่งตรงนี้นะ
ถ้าส่งได้ เนี่ยต้องน่าจะลายนี้เลยมั้ง ลองดูอีกที โอ้โหเป๋มีเป๋ครับ รอด ถึงกับสะอึก โอเคครับ
ใครเจ้าได้ต้อม
<laughs> ฮะ
ผมคุ้นพี่อยู่ผมดูช่องพี่อยู่
เอาเหรอ
ผมคุ้นพี่อยู่ผมเหมือนเห็นพี่ใน YouTube เดี๋ยว
อ๋อ นั่นแหละครับตามนั้น โฟร์วิวยังลำบากไม่ใช่โฟร์วิวเมื่อกี้ขับเคลื่อนสองล้อแต่ล้อพี่แกก็ใหญ่อยู่นะแต่ก็ขึ้นลำบาก ไป